ครับผมสวัสดีครับมาพบพ้อกับเอ๋คนบ้านๆนะครับ อีกเช่นเคย นะครับมื้อนี้นะครับมี Mighty X กับ Toyota Mighty X ปี 37ครับมานำเสนอนะครับผม ครับเดี๋ยวชมสีสันรอบนอกกันไปก่อนนะครับ รถคันนี้ทรงสวยนะครับ ครับแม็กสวยๆยางเต็มนะครับ ดอกยางลึกๆนะครับ ครับดอกยางหนึ่งยังเหลืออยู่นะครับ ครับ รถคันนี้ ครับเดี๋ยวชมมุมกว้างกันไปก่อนนะครับรถสีสวยนะครับรถผ่านการทำสีมาแล้วนะครับ สีสวย นะครับ เข่าสวนนะครับ เข่าสวน เข่าไร่เข่าสวน เข่าเมืองนะครับบ่อายคนนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมคัสซีทางด้านซ้าย นะครับ ครับคัสซีนะครับ สวยนะครับ สวยสุดลำ นะครับ สวย ไม่ต่อไม่ดามไม่ผุนะครับ ครับเอกลักษณ์ของโตโยต้าคือคัสซี นะครับคัสซีแข็งนะครับ แข็งกว่าทุกรุ่นนะครับ เอาไปบรรทุก นะครับ โอเคครับผมกับประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวชม ไปเรื่อยๆนะครับ สีสันรอบนอก นะครับ ครับ ครับดอกยางเหลือ นะครับ ใช้งานได้อีกยาวนะครับ ดอกยางหล่องยังลึกนะครับหล่องยังลึกอยู่เลยครับคัดทรงคัดซี่กับสวย สุดลำนะครับ ครับผมประมาณนี้ นะครับ มาพร้อมกับกระบะแม็กไลเนอร์นะครับพร้อมบรรทุก นะครับ แต่แม็กไลเนอร์ตัวนี้บ่ตรงรุ่นนะครับ ครับบ่ตรงรุ่นนะครับ ครับ ยัง แต่ก็ใช้ได้นะครับ เอาไปบรรทุก กับรถสวยๆนะครับ ครับผมประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวดูชมรอบนอกกันไปก่อนนะครับ ครับ ฝาท้าย เปิดปกตินะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เอาไปใช้งานถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มค่าคุ้มเงินคุ้มราคา แน่นอนนะครับ ครับเดี๋ยวชมกันไปก่อน นะครับผม กับสวยๆกันเลยนะครับผม นะครับ ครับมาดูคัสซีทางด้านขวานะครับ คัสซีทางด้านขวาเป็นไง นะครับ สวยนะครับ สุดล่ำคือกันนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ต่อไม่ดามไม่ผุ นะครับ ครับผม ครับรถคันนี้นะครับ มียางอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มียางอะไรนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับ รายงานไปตามสภาพตาม นั่นนะครับ ครับสีสัน สวยงามนะครับรถเข้าเมืองบ่อายคน แน่นอนนะครับ สีแดงนะครับสีแดง ครับประมาณนี้นะครับ ครับสวยงาม ครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องยนต์นะครับมาดูห้องเครื่องยนต์มาดูภายในกันก่อน ก่อนสิดูห้องเครื่องยนต์ดูภายในนะครับ กับภายในกับประมาณนี้นะครับแผงประตู เต็มนะครับไม่ขาดไม่ชำรุด นะครับประตูล็อกได้ขึ้นลงปกติ นะครับขึ้นลงปกติ ครับเบาะก็ประมาณนี้นะครับเบาะ นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ มีขาดอยู่แต่กับปะแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ส่วนในห้องแคปนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ ไฟหัวเก๋งนะครับไฟหัวเก๋งเปิดติดนะครับ ติดนะครับ ครับ ครับ ติดนะครับคอนโซล ครับคอนโซลข้างหน้า ไม่แตกไม่หักไม่ร้าว นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ครับส่วนเรื่องเรือนไม้นะครับเรือนไม้ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับใช้งานได้ทุกจุดนะครับบนแผงหน้าปัดใช้งานได้ทุกจุด นะครับเลขกิโลอยู่ที่201,000นะครับ201,000ครับรถ ครับ ประมาณนี้ครับแต่ดัง นะครับแต่ดังแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นระบบแอร์ เปิดทำงานเย็นช่ำนะครับ ระบบไฟของหน้าปัด ครับขึ้นทุกตัวนะครับขึ้นทุกตัว นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องยนต์นะครับหัวใจหลัก ครับหัวใจหลักคือห้องเครื่องยนต์ครับดูประตู ครับปิดพอปันรถป้ายแดงนะครับไม่มีตกนะครับ ไม่มีตกนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูทางด้านซ้ายกันก่อนสิดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ดูทางด้านซ้ายครับ ครับเช่นกันครับประตูไม่ตกนะครับ พอประรถป้ายแดงนะครับ ปิดแน่นสนิทนะครับกระจกขึ้นลงซ้ายขวา ประตูล็อกได้นะครับประตูล็อกได้ ทางซ้ายทางขวานะครับ ประตูล็อกได้ส่วนภาษีนะครับ เป็นภาษีวันที่6ธันวา68นะครับ6ธันวา68ขาด2เดือนนะครับขาด2เดือนต่อใช้งานได้ปกตินะครับ ครับไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ ตัวรถก็ประมาณนี้นะครับตัวรถนะครับสีสันก็ประมาณนี้ นะครับครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องยนต์ นะครับห้องเครื่องยนต์ ครับดูห้องเครื่องยนต์กันครับ ประมาณนี้นะครับ ชมมุมกว้างไปก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้ห้องเครื่องยนต์ ครับผม ครับรถคันนี้เปลี่ยนมาหลายรายการนะครับ เอามา หมอไอ เบรกตัวนี้นะครับ ได้เปลี่ยนออกนะครับ เปลี่ยนออกแล้วก็ใส่น้ำยา ครับใส่น้ำยาคอมแอร์ใหม่นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนมาหลายรายการนะครับดู ห้องเครื่องยนต์นะครับเพจยังอยู่ปกตินะครับเพจอยู่ปกตินะครับ พวงมาลัย power ครับเป็นพวงมาลัย power ติดตั้งนะครับเป็นพวงมาลัย power ติดตั้งนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ คานหน้านะครับคานหน้าเป็นคานหน้าเดิมนะครับ หมายเลขยังอยู่ครบนะครับหมายเลขอยู่ครบ ครับเดิมโรงงานหลายจุด นะครับครับบ่เดิมแต่สีนะครับสีทำมาใหม่ นะครับสีอาบน้ำมาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ รถขับสมรรถนะขับดีครับอัตราการเร่งดีนะครับเหยียบ แน่นนะครับช่วงล่างดี นะครับไม่สายไม่ร่อนนะครับผม ใช้งานมาแล้วนะครับทดสอบมาแล้ว ใช้งานมาแล้ว200โลนะครับ จากที่ผมขับนะครับผมขับมาพร้อมนะครับรถทุกคันไม่มีผ่านการสไลด์นะครับ ทดสอบด้วยตัวเองนะครับทดสอบด้วยตัวเองทุกอย่าง นะครับทดสอบแล้วก็ มาบอกกันจริงๆนะครับรายงานกันจริงๆนะครับ ว่าการใช้งานรถเป็นแบบไหนแบบไหนนะครับรายงานกันจริงๆตรงๆตามที่สัมผัสนะครับครับเดี๋ยวมาดูการสตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับดูการสตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์เป็นยังไง นะครับ ครับไฟมันเป็นรุ่นหัวเผานะครับเป็นรุ่นหัวเผาบางคนก็บ่เข้าใจนะครับ ถ้าอากาศมันเย็นสักหน่อยนึงนะครับถ้ามันเย็นปั๊บ ให้สังเกตตัวนี้นะครับเผาหัวจากสองรอบ รอบสองรอบนะครับรอบนึงก็ได้ครับสตาร์ทตึมเลย นะครับเดี๋ยวมาดูการสตาร์ท นะครับมาดูการสตาร์ท เดี๋ยวสตาร์ทข้างนอกให้ดูครับ นะครับสตาร์ทง่ายนะครับทีเดียวนะครับ เครื่องแน่นนะครับเครื่องแน่นนะครับ เครื่องแน่นๆ ครับเดี๋ยวมาดูระบบไฟกันก่อนเดี๋ยวจะมาชักไอระบายดูนะครับ ครับไฟทางขวาออกนะครับไฟทางขวาออก ครับ ไฟทางด้านซ้ายออกนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลัง ครับผม ไฟทางด้านซ้ายออกนะครับ ครับ ไฟทางด้านขวาออกนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู ไอระบายของเครื่องยนต์นะครับเสียงเครื่องยนต์ นิ่มครับใช้งานได้ยาวนะครับนิ่มนะครับ ครับ ไอระบาย ถึงสีมีก็ตามภาษารถเก่านะครับมีอาจจะมีบางๆนะครับอาจจะแนมบ่เห็นเลยล่ะครับไอมีแบบบางจังหน่อยนะครับบอกกันตรงๆนะครับแต่เสียงเครื่องแน่นนะครับ เสียงเครื่องนี่ใช้ได้ยาว นะครับ ไปดูหน้าหม้อน้ำครับ ครับน้ำหม้อน้ำวนปกติ นะครับ นะครับวนปกตินะครับน้ำหม้อน้ำ ประมาณนี้นะครับเสียงเครื่อง แน่นๆนะครับเสียงเครื่องแน่นๆนะครับใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวมาดับเครื่องยนต์แล้วสตาร์ทให้ดูไหม นะครับประมาณนี้นะครับเอาให้มันชัดเจนนะครับ เอาให้มันชัดเจน นะครับจะได้ไขข้อสงสัยนะครับ ครับเครื่องเสียง เนาะ เครื่องเสียงติดอยู่นะครับจะไปไล่ระบบเอา นะครับ ติดอยู่นะครับ จะไปไล่ระบบเอานะครับ มีติดอยู่ นะครับเรื่องพวกนี้ ครับ ครับส่วนแอร์นะครับแอร์เย็นช่ำ นะครับแอร์เย็นช่ำ นะครับแอร์เย็นฉ่ำ นะครับไปไหนมาไหนสบายนะครับ พาลูกพาหลานพาครอบครัวไปได้สบายนะครับแอร์เย็น นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับปิดนิ่มๆนะครับฝากระโปรงปิดนิ่มๆนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวให้ชมอีกรอบนึงนะครับให้ชมตัวรถอีกรอบนึงนะครับ เอาให้มันช้าๆและชัดๆนะครับ การชัดเจนคือเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากชมนะครับบ่มีการหมกเม็ดบ่มีการจกตารถคันนี้ทำสีมานะครับ ทำสีมาแล้วสวยงามนะครับเข้าเมือง นะครับเอาไปใช้เข้าเมืองเข้าสวน สำหรับ รถยุค90ก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก็พอถือว่าพอใส่นะครับรถพอใส่ นะครับ ส่วนที่แต่งเติมเสริมเติมแต่งเรื่องธรรมชาติของลูกค้านะครับที่เอาไป เสริมเติมแต่งแบบไหนก็ อยู่ที่ลูกค้านะครับ ครับรถยุค90นะครับผมประมาณนี้ ครับให้ดูช้าๆและชัดๆนะครับก่อนตัดสินใจ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่านะครับ บางคนหาเงินทั้งชีวิตนะครับ ซื้อรถหลักหมื่นบางคนบ่มีรถนะครับบางคนบ่เคยมีรถ นะครับเก็บเงินซื้อรถนะครับซื้อรถหลักหมื่น นะครับ ครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอยู่ที่การรีวิว นะครับอยู่ที่ผมรีวิวไป ถูกใจนะครับจัดส่งได้ นะครับเขตทางภาคอีสาน นะครับจัดส่งได้ นะครับ ครับรถคันนี้นะครับสถานที่ตั้งนะครับสำหรับ Toyota Mighty X นะครับปี 37 แอร์เย็นพวงมาลัย Power นะครับภาษีขาด 2 เดือน นะครับ ครับผม ใครหาใช้งานคุ้มค่านะครับคุ้มค่าแน่นอนครับสถานที่ตั้งนะครับเอคนบ้านนะครับ ครับบ้านโคกกลางตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับผมบ้านโคกกลางตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับสอบถามโทร 0868493392 0868493392 ครับเอคนบ้านนะครับ ยินดีครับยินดีรับใช้และจัดส่ง นะครับรถมีตัวตนจริงครับไม่หลอกลวง นะครับ จัดส่งได้นะครับ ถ้ามั่นใจในตัวรถจัดส่งได้นะครับ ครับตามที่ผมรายงานรับได้ ก็ผมมีการจัดส่งนะครับ ในการจัดส่งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับ ต้องยอมรับเงื่อนไขและกติกาให้ได้นะครับต้องมีการมัดจำนะครับก่อนเดินทาง นะครับ การเดินทางต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายต้องตัดสินใจ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บ่ได้หลอกลวงกันนะครับบ่ได้หลอกลวงบ่ได้ต้มตุ๋นกันทั้งสิ้นนะครับรถมีตัวตนจริงนะครับ FC หลายๆคน นะครับก็ที่ดูช่องผมนะครับมั่นใจ ในผมนะครับผมไปส่งหลายคันแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมขายรถมานี่ส่งหลายคันแล้วครับจัดส่งจริง นะครับรับเงินสดหน้าบ้าน นะครับส่งถึงหัวกระไดบ้านนะครับผม ครับประมาณนี้ครับผมครับสำหรับรถToyota Mighty X คันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 68,000 นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 68,000 นะครับสนใจสอบถาม 0868493392 ครับเอคนบ้านนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ 68,000 นะครับ รับได้โทรกิ้งมาครับ ครับจัดส่งหรือให้จัดส่ง นะครับสอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามกัน รายละเอียดนะครับรายละเอียดให้มันชัดเจน นะครับผม ครับก็สุดท้ายและท้ายสุดนะครับก็ขอฝากช่องนะครับ ขอฝากช่อง กับเอคนบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับกดติดตามไว้นะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเอคนบ้านนะครับ การนำเสนอรถมือสองมาให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ได้ใช้งานกันนะครับ ครับรถดีสภาพดี นะครับขายรถกันตามสภาพนะครับ ขายรถกันตามสภาพ ครับสุดท้ายนี้ก็ สุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วก็ ครับจะจบการรีวิวนะครับ ไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ